ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆ
ผอมลงผอมลงจริง
สวยขึ้นมาค่ะ
มาหัวเหรอมาหัวเหรอ
พอแล้ว
มาหัวเหรอ
มาหัวอ่ะ
ทำอะไร วันนี้มี lucky draw นะครับ
อ๋อมีอะไรนะอะไร
มี lucky
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you.
ท้องร่วงเลยนะพี่ถ่ายเยอะขนาดนี้
วันนี้รีบไม่มานะคะ
ตายโอ้โห
น้องส้มก็ไม่มานะคะพี่บี
โอ้โห
พี่บีเสียใจ
เจ็บมากเลยอ่ะ
ถ่ายไม่เข้า ไปดีกว่า เฮ้ยหยุดแกล้งเลยเหรอพี่อ้อ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับ พี่เอกสวัสดีครับ
รอฝรั่งมา รอ ครับ
สาวเยอะมากเยี่ยมนาย เราคุยกันได้เว้ย เราเป็นนายที่นายชอบไหน
ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
ชอบใจพี่บีนิสัยพี่ดี
เฮ้ยนาย
เฮ้ยว่าใคร
วันนั้นถาม กม8
ผู้ที่มาทริป Alley ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้จัดเป็นกลุ่มหนึ่งไปเลยนะครับ
Now I know y'all be loving this shit right here. LIMP, Bizkit is right here. People in The house, put them hands in the air, 'cause if you don't care, then we don't care. 1, 2, 3 times 2 to the 6. Jonesing for your fix of that Limp Bizkit mix. So where the fuck you at?
มีโซ่หลุดบ้างนะ มีติดไฟแดง ใช่ไหม ไหนดูดิโอ้โห เอาโบกกันไปนะครับ
ซอย38
ซอย38นะครับ ก็มีร้านขายของเยอะนะฮะ เดี๋ยวจะไปกินอะไรกันโอ๋ เราจะไปกินอะไร
จะไปกินเบอร์เกอร์
Sorry, can you explain me about this one? What do you call?
It's a burger. He from Los Angeles.
Los Angeles. Really?
Yeah. We have it baked for us. Yeah, every day it's fresh.
ถามหน่อยว่าเขาอะไรขายดี เอาที่เป็นหมู
อะไรขายดี อะไรขายดี นี่ดีกว่า
บ้านหนูบ้าน
กินอะไรตูนกินอะไรวันนี้
กินส้มตำกับยำ
โอ้
เป็นซาก
โอ้
วันนี้เขาไม่หิว เพราะว่าพ่อทำกุ้งอบวุ้นเส้นไม่กิน
อ๋อ
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน ราวกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แวว
หนูจะเป็นคนมอบโชคเนาะ
จับตรงไหน
นี่เดี๋ยว
ลุ้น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 
หันออกชื่ออะไร
หมึกเปล่า
มือ ถ่ายรูปด้วย
สนุกครับ
นี่ครับ นี่ขนาดไม่สบายนะฮะ
นี่ขนาดไม่สบายเนี่ย
เตรียมตัวครับเพชรบุรีซอย7ครับ
ไป
เพชรบุรีซอย7
เฮ้ยผมว่าตีมึงเล่นของนอกเลยเนี่ยเฮ้ย
มึงไม่ต้องเขิน
มาสายพหล
สายพหลมากี่คนครับ
มากัน 5-6 คนมั้ง แต่วันนี้ลี่ไม่มานะ
จี๊ดเลยเนี่ย สายพหลเขาคัดหน้าตาจริงว่ะพี่ สายพหลเขาคัดหน้าตาผมจะมายืนยัน ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่อบอมนะโอเคยินดีที่รู้จักครับ
ขอบคุณค่ะยินดีเหมือนกัน
ฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอแม้ในคืนที่ไร้ดาว Pretty high right now เส่องแสงสุขสกาวเปรียบ
Yeah, very good. Visit my website, onebike2stories.com. And I'm also on Facebook, Twitter, Instagram, and what's that? YouTube.
You already know me, I'm a motherfucker WOC, see the same OG, see the same old me, sipping on the codeine on the low key. You know every day
Cycle along with me.
โทมัสโอเคหนิงบ้างหนิง
เวลาเธอเดิน
ไอ้แหนมมึงไอ้แหนม
เมากัญชา everyday อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเช้าหรือว่าจะค่ำอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นคำเพราะดูเป็นลายลุงต้องดูคนในการกระทำไม่ใช่ว่าความคิดต้องสวยงามแต่สิ่งที่เป็นหลายคุณ แค่งานมองแต่คงไม่อาจเอื้อมจะร้องเพลงให้ฟังและกันถ้าคุณแม้ในคืนที่ไรดาว pretty high right now จะส่องแสงสุขสกาวเปรียบดังดาวค้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะสะเอะไปรักเธอแม้ในคืน